คปภ.ภาค 5 อุบลราชธานีจัดทำคลิปประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ด้านการประกันภัยโรคไข้เลือดออก เมื่อวันที่ 2 กันยายน 2562 เลขาธิการคปภ.ในฐานะนายทะเบียน จึงได้มีคำสั่งนายทะเบียนที่ 41/2562 เรื่องให้ใช้แบบข้อความและอัตราเบี้ยประกันภัยของกรมธรรม์ประกันภัยคุ้มครองการเจ็บป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกเพื่อกำหนดใช้เป็นมาตรฐานเดียวกันและเพื่อนำระบบประกันภัยช่วยบรรเทาภาระทางการเงินจากการเจ็บป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกที่อาจจะเกิดขึ้นแก่ประชาชนซึ่งกรมธรรม์ประกันภัยคุ้มครองการเจ็บป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกถือเป็นแบบกรมธรรม์ประกันภัยมาตรฐานไข้เลือดออกฉบับแรกของประเทศไทยที่มีการนำระบบประกันภัยเข้าไปบริหารความเสี่ยงให้กับประชาชนจากภัยโรคไข้เลือดออกโดยเฉพาะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานคปภ.ภาค สำนักงานคปภ.จังหวัดใกล้บ้าน หรือทางสายด่วนคปภ. 1186
หรือสายด่วนคปภ. 1186